Gold RFQ หรือ RFQ ที่มีสีทองบน Alibaba นะคะ นั่นคือ Buyer ระดับใหญ่นะคะ ซึ่ง Alibaba จะจัดให้อยู่ในเลเวล แอล โฟร์ หรือ แอล สี่ นะคะ ยอดการซื้อขายใน Alibaba เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หมื่น เหรียญนะคะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะคะคุณ ส่วนบริษัทนี้จะเป็นบริษัทที่เป็นยักษ์ใหญ่มากๆนะคะ Alibaba ได้จัดอันดับให้เป็น Gold RFQ ไว้ให้แล้วนะคะ ฉะนั้นเวลาคุณโค้ด RFQ นะคะ คุณพยายามเลือกโค้ด Gold RFQ นะคะ แต่ถามว่าโค้ชเซนคะจะโค้ด Gold RFQ ได้ยังไง คุณก็ต้องใช้ Basic RFQ นะคะ ให้ได้นะคะ ยี่สิบ RFQ ต่อเดือนนะคะคุณ แล้วในเดือนถัดไปคุณจะได้โบนัส ได้รับโค้ด Gold RFQ เป็นจำนวน ห้า RFQ จาก Alibaba นั่นเองนะคะคุณ ความรู้ดีๆอย่างนี้ติดตามได้ที่ Facebook ส่งออกไปง่าย TikTok Ajintai Zen นะคะคุณ อยากเรียนส่งออกกับโค้ชเซนนะคะ at Line OA at Ajintai มาได้เลยนะคะ มีสอน Alibaba แบบจับมือทำทั้งคลาสออนไลน์และเจอตัวนะคะคุณ สวัสดีเจ้า Line OA at Ajintai เรียนส่งออกกับโค้ชเซน เรียน Alibaba กับโค้ชเซนนะคะคุณ สวัสดีค่ะ